รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
พบกับเราเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดูดวงเฉพาะกิจครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงครึ่งปีหลัง
อ่า
ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
นะ หลายท่านนี่ตั้งแต่ต้นปี หกสี่ มาจนถึงเดือนมิถุนาแล้ว
อืม
ก็สะบักสะบอมกันพอสมควร
ครับ
นะ
ค่ะ
มีคนทั้งสะบักสะบอม มีคนทั้งแบบโอ้สบายสบาย มีคนร่ำรวยก็มีนะ ฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละลัคนาในช่วงครึ่งปีหลัง
อือฮึ
ดวงจะเป็นยังไงบ้างนะ
ค่ะ
แล้วที่ผมดูให้อันเนี้ยเรียกว่าเป็นดาวจรนะ คือดาวจรก็คือดวงดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้า ยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละท่าน ถ้าท่านอยากเจาะเป็นดาวในชะตากำเนิดของตนเอง ท่านต้องมาดูดวงส่วนตัว
อืม
นะ ต้องติดต่อที่ไหนครับแบงค์
ติดต่อที่ ไลน์ at opendao ครับมี
เออ
at opendao ครับ
เออนะ
ค่ะ
ต้องจองคิวล่วงหน้าหน่อยนะ เพราะตอนนี้ก็มีคิว
อืม
คิวเยอะพอสมควรเลย
ค่ะ
คิวก็มีหลายคิวทั้งทำชื่อสินค้า ทำชื่อบริษัท ทำโลโก้ ทำลายเซ็นอะไร หุ้ย เยอะแยะไปหมด
เพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่อาจารย์หมดเลยนะข้อมูลนะคะ
นะ เออ อาจารย์ดูได้อยู่คนเดียวนะ
ค่ะ
ให้อาจารย์แบงค์ดูไม่ได้นะ
เดี๋ยวจะหาผู้ช่วยซ้ายขวา
ขนาดขนาดอันนี้นะครับ เทียนสะเดาะเคราะห์เนาะ
เออ
อาจารย์ยังทำให้เฉพาะบุคคลเลย
ค่ะ
ต้องต้องทำเฉพาะบุคคลคืออาจารย์
ค่ะ อืมต้อง ถ้าเกิดให้น้องแบงค์ช่วยออกสีอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ผม
ใครด่วน
ไม่ได้
ก็ไม่รู้
ใคร ใครระบุมาบอกว่า
เลือกสีให้
ขอให้อาจารย์แบงค์ทำให้ก็จัดเลย
โอ้ ไม่รู้เรื่องเลย
ผู้ช่วยซ้ายขวา
เออ มันจะเร็วขึ้นนะ
ครับ
อ่ะ คราวนี้มีความน่าสนใจอย่างนี้ เวลาที่เราดูดวงเป็นหลักปีหรือหลักหกเดือนอย่างเงี้ยนะ
อืม
เราก็จะดูดวงดาวที่สำคัญเพียงสี่ดวง
อืม
นะ เพราะแต่ละดวงจะมีเวลาที่อยู่ในแต่ละลัคนาราศีเนี่ย
ค่ะ
นานนะครับ เช่น ดาวพระพฤหัสนะดาวพระพฤหัสเนี่ยจะอยู่ในหนึ่งราศีจะอยู่หนึ่งปี
ค่ะ
ในระยะเวลาโคจรเลยนะ
ยาวนะอาจารย์
อ่าหนึ่งปี
ค่ะ
ดาวพระเสาร์อยู่สองปีครึ่ง
สองปีครึ่ง
เออยาวไหมอย่างเงี้ยฉะนั้นมันจะส่งผลกับชีวิตนะสามก็คือดาวมฤตยูอันนี้อยู่เจ็ดปีเลยนะ
ยาว อันนี้ถ้ารวยก็รวยเจ็ดปี
เออถ้าเจ๊งก็โอ้โหหนักหน่วง้เลย
โอ หนักเลยนะคะ
อยู่เจ็ดปีเลยนะเสร็จแล้ว
ครับ
อืม
ก็มีดาวพระราหูจะอยู่ปีครึ่ง
อันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
เนี่ยเราจะใช้สี่ดวงนี้
ครับ
ในการดู
สะบักสะบอมนะคะอาจารย์จะเป็นมฤตยูเนาะกับเสาร์
เออ เออเนี่ยแหละเพราะว่าชาวลัคนาสถิตเมษที่มีดาวมฤตยูไปอยู่ตั้งแต่หกมีนาห้าเก้าจะอยู่ถึงเจ็ดกรกฎาคมหกห้าอีกนิดเดียวแล้วจะออกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เชื่อว่าชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ยนะโอ้โหห้าปีที่แล้วดีกว่าสะบักสะบอมแน่นอนนะบางคนเลิกกับแฟนบางคนย้ายที่อยู่เปลี่ยนบ้านตกงานย้ายอะไรมัน
ครับ
มันหลายเรื่องนะ
ครับ
มฤตยูก็เป็นดาวเขาเรียกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ดวงหนึ่งนะแต่ถ้าใครรุ่งก็รุ่งเลยนะเออเพราะว่าจะเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันใดนะไม่ทันตั้งตัว
ค่ะ อืม
อาจารย์ครับจะว่าไปดาวมฤตยูอยู่มาเจ็ดปีแล้วเมื่อไหร่จะออกครับอาจารย์
นี่ไงเจ็ดกรกฎาคมหกห้า
อ๋อ
เจ็ดกรกฎาหกห้า
เอ อนี่แสดงไม่ฟังนะเนี่ยแบงค์
โอ้ ก็ถ้าคนที่ดวงดีอยู่แล้วนะคะก็ถือว่าอีกมีเวลาอีกตั้ง
เออ
โอ้ เยอะนะอาจารย์อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว นะเชื่อเชื่อว่าในชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ยนะครับดวงจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะเดี๋ยวจะบอกไว้นะอ่าส่วนพระราหูนะสิบกันยาหกสามถึงสามสิบมีนาหกห้าเนี่ยใกล้แล้ว
อือฮึ
อีกไม่กี่เดือนครึ่งทางแล้ว
ทองหน่อยอยู่ที่
อ่าพระราหูตอนนี้สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ
ค่ะ
นะอ่ะคราวนี้สิ่งที่สำคัญที่จะเป็นตัวแปรตัวเปลี่ยนเกมนะตัวเปลี่ยนเกมของปีนี้ในครึ่งปีหลังนะก็คือมีสองดวงก็คือมีดาวพระพฤหัส
อืม
ค่ะ
กับดาวพระเสาร์
ห้ากับเจ็ดนะคะ
เออห้ากับเจ็ดตัวเปลี่ยนเกมนะ
ค่ะ
คราวนี้การเดินทางของดวงดาวของสองดวงนี้ก็มีการเดินผิดจังหวะเดินวิปริตในทางโหราศาสตร์ก็เรียกว่าเดินวิปริตเช่นมีการพักองศาอย่างตอนนี้ดาวพระเสาร์เริ่มพักองศาตั้งแต่ยี่สิบหกพฤษภาแล้ว
อืม ยี่สิบหกพฤษภา
จะไปเดินหน้าอีกทียี่สิบเก้ากันยาเลย
ครับ
นะตอนนี้มันเลยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในครึ่งปีหลังนี่แหละนะมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงมีดาวพระพฤหัสนะจะมีการพักองศาเช่นกันตั้งแต่สิบหกมิถุนายนนะเดือนนี้แหละสิบหกมิถุนาพักองศาจนถอยหลังจนข้ามราศีไปเลยนะจนข้ามราศี
ครับ
ย้อนกลับคือตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่ที่ราศีกุมจะย้อนถอยหลังมาอยู่ที่มังกรนะแล้วจะไปเดินหน้านู้นยี่สิบเจ็ดตุลาเนี่ยฉะนั้นช่วงเปลี่ยนเกมเนี่ยมันจะอยู่ช่วง quarter สุดท้าย
อือฮึ
นะ quarter สุดท้ายก็มีตุลาพฤศจิกาธันวา
อื
ประมาณนี้
ม
นะอันนี้อันนี้เป็นลักษณะของดวงดาว
คือ อาจารย์กำลังจะพูดว่าถ้าใครดวงแย่ให้อดทนอีกนิดนึงช่วงปลายปี
ต้องอดทน อดทนอีกนิด
ค่ะ
มันมีดีแล้วดีอีกไหมครับอาจารย์
หนึ่ง มี มีดีแล้วดีอีกด้วย มีพบคู่เนื้อคู่แท้แต่งงานอะไรมีอย่าง
อืม
โอ้โห
นี้เลย
อืม
แต่งงานแต่งปลายปีอยู่ดีมีกิจการอะไรรวยร่ำรวยเนี่ยมีหมดเลย
ครับ ครับ อันนี้นะฮะเป็นหนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับ เป็นหนังสือที่อาจารย์กฤษณะได้ไปเรียนรู้ตอนปฏิบัติธรรมที่ถ้ำวัวแดงจังหวัดชัยภูมิภายในหนังสือนะครับ
อืม
ก็จะมีมนต์คาถาพิธีบทสวดแล้วก็ข้อธรรมต่างๆครับผม
ค่ะ
อ่ะ
เล่มนี้จัดพิมพ์ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะฮะอาจารย์
ครั้งที่สามแล้ว
ครั้งที่สามนะคะ
ครับ
นะ
ท่านใดที่อยากจะไปแจก
ครั้งที่สามนะจะมีคำปารภพระอาจารย์ปินทุมหาปัญโยคำปารภพพระอาจารย์วีระนนท์วัดป่าเจริญราษฎร์
ครับ
นะแล้วก็มีเนื้อหาใหม่มีปกใหม่นะเนื้อหานี่ก็มีการเพิ่มเติมลงไปปรับเปลี่ยนนะอันนี้เป็นเรียกว่าใครที่สนใจเรื่องธรรมะปฏิบัตินะครับผมใส่รายละเอียดลงไว้ด้วย
อืม ค่ะ
อือฮึ
นะมีมนต์คาถาการสวดให้มันเกิดผลประโยคคำสั่งเป็นยังไงอยู่ในนี้หมดเลย
ค่ะ
นะอันนี้แจกฟรี
ค่ะ
นะแจกฟรี
อันนี้
คน
พร้อมกับรูปหลวงปู่เทพโลกอุดรเลยนะ
ก็แจกพร้อมรูปภาพหลวงปู่ด้วยนะคะ
คนที่มีแล้วเอาไปแจกต่ออีกทีก็ได้
แจกต่อนะแจกต่อคือคือตรงนี้เป็นข้อธรรมต่างๆที่ผมได้เรียนรู้กับครูบาอาจารย์ตอนที่อยู่ในถ้ำบัวแดง
อืม
ครับ
ค่ะ
นะแล้วผมก็มาเขียนเขียนเสร็จแล้วก็แจกพิมพ์ครั้งที่สามแล้ว
อย่างรูปภาพหลวงปู่นะคะขนาด
นะ อืม
เอ สาม นะคะอันนี้ก็จะแจกฟรีพร้อมคู่กับหนังสือแล้วก็ประวัตินะคะ
อืม
จะมีอีกอย่างหนึ่งก็เป็นประวัติของหลวงปู่บางคนไม่ทราบว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรคือใครนะ
อืม
อืม
คะก็
เดี๋ยวแจกให้หมดเลย
แจกให้หมดเลยนะคะทั้งเซตนี้นะคะสามชิ้นนะคะ
แต่มีค่าจัดส่งนะใครอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศก็แค่มีค่าจัดส่งเฉยๆนะอันนี้ท่านก็เอาไปทำเป็นธรรมทานก็ได้นำไปแจกต่อ
ค่ะ อืม ก็มีหลายท่านนะมามาที่เนี่ยบอกว่าขอทั้งหมดเลยไปแจกต่อได้เลยนะคะ
นะ เออ ได้แบกใส่รถกันโอ้โหวันนั้นอ่ะ
อืม
ขนขึ้นรถเลย
ของทั้งพี่มนต์ก็แบกไปพี่ชุติเดชไปโอ้หลายคนมากที่แบกใส่รถไปแจกต่อนี่ก็เป็นธรรมทานนะครับการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงนะลัคนาสถิตพฤษภนะครับคราวนี้ชาวลัคนาสถิตพฤษภเนี่ยมีดาวพระราหูไปกุมลัคนาอยู่นะพอไปกุมลัคนาก็จะออกเมื่อกี้จำได้ไหมวันที่เท่าไหร่สามสิบมีนาหกห้า
ค่ะ
อ๋อ
เออฉะนั้นชาวพฤษภเนี่ยมันก็เวลาที่คนเขาบอกราหูเข้าเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะแต่ราหูเขาเรียกว่าเป็นเทพแห่งการพลิกชะตาได้นะ
ค่ะ อืม
จากร้ายกลายเป็นดีก็ได้จากยาจกเป็นเศรษฐีก็ได้จากเศรษฐีเป็นยาจกก็ได้ฉะนั้นชาวลัคนาสถิตพฤษภเนี่ยมีดาวพระราหูไปกุมลัคนานะแล้วก็เล็งพิจิกด้วยนะ
อือฮึ
ค่ะ
มันจะควบคู่กันเลยฉะนั้นชาวพฤษภเนี่ย
ครับ
การเงินเนี่ยถ้าอยากจะได้เงินต้องสู้นะ
อืม
ต้องสู้ต้องบักบั่นต้องดิ้นรนต้องจัดการนะสร้างเงินนะ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับอาจารย์
เป็นที่ดีก็คือได้เงินมันมีโอกาสได้ไหมมีโอกาสได้แต่ต้องสู้ไง
มันจะเหนื่อยเดี๋ยวของ
ต้องสู้ต้องลุย
พฤกษ์ต้องเหนื่อยนะคะ
ลุย
ลัคนาพฤษภนะคะ
เออ แล้วการธุรกิจการค้าค้าขายธุรกิจมันจะดีนะดีหลังจากที่ดาวพฤหัสเดินหน้ามีกำลังนะเพราะว่าดาวพฤหัสกับพระราหูเนี่ยเขาส่งกำลังถึงกันถึงลัคนาเลยพอถึงลัคนาแล้วเนี่ยเอ่อเรียกว่าเป็นคู่ค้าขายด้วย
อือฮึ
ค่ะ
นะแต่จังหวะดาวพระพฤหัสเขาจะอ่อนกำลังลงนะจะถอยหลังตั้งแต่วันที่สิบหกมิถุนายน
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นฉะนั้นในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะทำอะไรที่ให้เงินมันเข้าเนี่ยมันก็ต้องสู้แหละ
อือฮึ
ต้องดิ้นรนต้องจัดการต้องแก้ปัญหาแต่ปลายทางมันจะสำเร็จ
ก็คล้ายๆเมษ
อืม
เมษก็ต้องทำธุรกิจ
อืม
งานอดิเรกหลายๆงานอะไรอย่างนี้นะคะก็คือก็ต้องเหนื่อยนะคะ
เออ อย่างเงี้ยจะดี เอาเรื่องการงาน
ค่ะ
ถ้าอยากให้มันรวยเร็วประสบความสำเร็จเร็วก็เน้นไปที่เทคโนโลยีออนไลน์
ตอนนี้ออนไลน์ดังมากนะคะ
นะ เออเอามาช่วยแก้ไข
อืม
เอามาส่งเสริมงาน
ค่ะ
ครับ
นะแล้วสมมติถ้าไม่ได้ทำเทคโนโลยีออนไลน์ก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามา
อืม
ในการช่วยเช่นสมมติใครทำธุรกิจก่อสร้างใครทำอะไรเงี้ยก็อย่าไปใช้อะไรเดิมๆก็ต้องหาเทคโนโลยีทำยังไงให้สีแห้งเร็วทำยังไงให้ก่อฉาบเร็วอะไรเงี้ยนะให้มันเร็วขึ้นอย่าง
อือฮึ ครับ
ค่ะ
เงี้ยนะครับ
อืม
นะแล้วปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยเมื่อเราแก้ได้ปั๊บมันจะกลายเป็นความสุขนะมันจะกลายเป็นความสุขเลยนะอ่าต่อไปนะครับความรักความรักเนี่ยมันเวลาพระราหูเข้าเนี่ยนะเชื่อว่าอาจจะมีตั้งแต่ต้นปีมานะชาวพฤษภอ่ะอาจจะมีงองแงทะเลาะกันความคิดเห็นไม่ตรงกันนะงองแง
ค่ะ ถึงขั้นเลิกไหมอาจารย์
ก็ถ้าใครที่ไม่มั่นคง
งองแงงงองแงอันนี้คือแบบว่าอาจจะมี
เออ ถ้าใครที่ไม่มั่นคงพอนะไม่มั่นคงพอมีโอกาสเปลี่ยนไปแล้ว
มือที่สาม ค่ะ
อืม
นะ
เปลี่ยนคู่ไปเลย
เออเพราะว่าเพราะว่าพระราหูเนี่ยมากุมลัคนาแล้วก็ไปเล็งเรือนปัตตนิคือเล็งเรือนคู่
ค่ะ
ครับ
นะฉะนั้นมันก็มีโอกาสแกว่งนะบางคนอาจจะเลิกกันไปแล้วก็มีนะบางคนก็ทะเลาะกันงอแงกันนะในเรื่องของความรักก็ต้องระมัดระวัง
อืม
แล้วคนที่ไม่มีคู่ล่ะครับอาจารย์
คนไม่มีคู่มันจะมีแบบคลื่นกระทบฝั่ง
อือฮึ
คลื่นกระทบฝั่งนะมาเป็นวูบวูบแล้วเลิกสองสามเดือนเลิกมาเป็นวูบวูบ
แล้วก็หาย
อันนี้ก็ดีนะ
แล้วเลิก
บริหารใจดี
ยังแกว่งอยู่นะเออเออ
บริหารใจชั่วๆวูบๆแล้วก็หยุด
อย่างงี้บริหารเหรอครับพี่หน่อย
<laughs> อ่า
ใช่
เออนะ
เอาเวลาเสียใจ
อืม
ดีใจก็เปลี่ยนไง
อืม
เออดีใจก็เปลี่ยนใช่ไหม
อ่าใช่
ต้องในเรื่องของความรักและสุขภาพเนี่ยนะครับผมจะพูดควบคู่กันเลยมันจะเป็นลักษณะอย่างที่บอกมันจะผันผวนหน่อย
ค่ะ อืม
นะความรักและสุขภาพเนี่ยจะผันผวนมาแบบคลื่นกระทบฝั่ง
แล้วแต่อารมณ์เหรออาจารย์
มีจังหวะดีก็วูบวูบสั้นๆแล้วก็อ้าว
จังหวะเสียใจก็
แป๊กอีกแล้วอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อืม
อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้
อืม
นะคู่กันเลยทั้งทั้งพฤษภพิจิกเลยเพราะว่าพระราหูเข้าไปอยู่
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
สลับกันนะสลับกันเล็งโอเคไหมเพราะว่าถ้าเป็นพิจิกก็คือถูกราหู
อืม
มากลุ่มเรือนปัตตนิคือเรือนคู่แต่ถ้าเป็นพฤษภก็ถูกราหูไปเล็งเรือนคู่
อ๋อ อันนี้ก็คือผูกคู่กันเลย
ผูกคู่กันเลยเนี่ยมันจะออกอาการอย่างนี้
ครับ
นะแบงค์มีคลื่นกระทบฝั่งบ้างยังอ่ะ
อืม ไม่รู้ครับ
นะวูบวาบไหม
ครับ
ตอนนี้แบงค์ขออยู่คนเดียวเป็นโสดดีกว่า
<laughs> เออ ต้องรอนู่นปลายกันยาต้นตุลานะอาจจะค่อยๆ
อืม ค่ะ
happy ending มากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าพ้นตุลาไปเนี่ยก็ถือว่าดี
อืม
นะพ้นตุลาได้ก็ดีแล้วก็แล้วเหลือเวลาอีกไม่นานพระราหูออกก็จะ happy เลย
ค่ะ
นะ
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
จัดไป
จากที่มันวุบวุบวุบวาบเนี่ย มันจะช่วยได้เยอะเลยนะคะเพราะว่านะคะของเราจะมีสะเดาะเคราะห์ทุกเดือน
เออ
ครับ
นะคะแล้วก็พร้อมทั้งพิธีอมาวสีกับปูรณมีนะคะ
อืม
รายละเอียดอยู่ที่สอบถามได้นะคะ
อืม
ที่ ไลน์ แล้วก็ at opendao นะคะ
แล้วการทำเนี่ยต้องมีฤกษ์เฉพาะนะผมมีฤกษ์รายเดือนท่านต้องยึดวันตามนั้นนะยึดวันตามฤกษ์รายเดือนแต่เวลาต้องขึ้นกับแต่ละคนเพราะว่าตัวเทียนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเนี่ยอันนี้ก็จะทำเฉพาะคน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม เฉพาะเทียนนะคะ ค่ะ
นะแยกกันเลยว่าใครวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดอะไรคุณมีเคราะห์อะไรมันต้องแก้ด้วยอะไร
อย่างเมื่อกี้ของแบงค์นะคะ
นะ มันจะไม่เหมือนกัน
ยกตัวอย่างพิจิกเนี่ย ก็อาจารย์ก็จะดูว่า
อยากซ่อมเรื่องไหน
เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน
วินาศ
อยากให้ภูเขาไฟระเบิดก่อนให้เงินมาก่อนหรือ
อืม เนี่ย ซ่อมเรื่องเงินไหม
หรือจะให้รักมาก่อน
ซ่อมเรื่องความรักไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอยากได้เรื่องอะไรอ่ะแบงค์อยากได้เรื่องอะไร
สมมติว่าแบงค์อยากได้เรื่องเงิน
อ่า สมมุติแล้วกันเนาะ
อ่าสมมติ
อ่าการเงิน การเงิน
การเงิน
<laughs> แบงค์อยากได้การเงิน
อา
อาจารย์ก็ต้องดูดวงชะตาเรื่องการเงินของแบงค์ว่าดาวอะไรมันเบียดบัง
อา
ค่ะ
อะไรมันบังอะไรมันเบียนอะไรเงี้ยนะ
อืม
ว่าเราจะซ่อมตอนไหนซ่อมจุดไหน
อ่าแล้วเราซ่อมอะไรแล้วเวลาที่ซ่อมคือเวลาไหนเพื่อให้มันได้เกณฑ์อะไรเพื่อให้มันเปลี่ยนแปลงแบบไหนอะไรเงี้ยนะเออ
ใช่ พอซ่อมเสร็จแล้วนะคะ ดูดวงจากอาจารย์เสร็จแล้วถึงจะมาเป็นแบบนี้นะคะครบสมบูรณ์
เออคาถาก็ต้องแยกด้วยอย่างเงี้ยนะมันถึงจะถูกต้อง
ค่ะ
อืม
คาถาก็ไม่เหมือนกันนะคะ
ประมาณนี้
แล้วก็ฤกษ์พิธีจุดเทียนก็จะไม่เหมือนกัน นี่เฉพาะของสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา แต่ถ้าเป็นปูรณมีกับอมาวสีจะมีทุกเดือนนะคะ
ครับ
อันนี้ก็
มีเหมือนกันนี่ก็ทุกเดือนก็ติดต่อที่ไลน์
ทุกเดือนนะคะ
แอท opendao
ค่ะ
นะท่านใดที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะครับอย่าลืมกดคำว่าติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาผมมีคลิปใหม่ๆมีการดูดวงเฉพาะกิจหรือมีดวงเรื่องโชคดวงรายเดือนความรู้ดีๆผมลงคลิปปุ๊บท่านจะได้ชมได้ทันทีแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ทีมงานพิมพ์คอมเมนต์กันเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมีเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวง อย่าลืมมากดติดตามด้วยครับ หรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้นนะฮะ จะมี ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net ภายในเว็บจะมีโหราศาสตร์ความรู้ธุรกิจ แล้วก็มนต์พิธีบทสวดต่างๆครับผม
ค่ะ บางท่านนะคะ อาจารย์ถามมาเรื่องคลิปวิดีโอที่เราไปถ้ำบัวแดงมา
อืม
อยากจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพนะคะ เป็นช่อง YouTube ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม
อืมงานบุญ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยสำหรับคนที่อยากจะไปร่วมบุญกับเรา
อ่า
ปีที่แล้วนี่นะ
ช่อง อืม
ทั้งปีเลยนะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปที่ถ้ำบัวแดงไปทำกิจกรรมผ้าป่า
อืม
สามัคคีงานบวชโอ้ยเยอะงาน
งานบุญทั้งหมดนะครับก็จะไปอยู่ที่ช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพเลย
ค่ะ
นะเป็นทั้งบทสวดมนต์วิธีสวดมนต์อะไรต่างๆเนี่ยจะมีหมดนะครับ
ค่ะ แล้วก็ท่านใดอยากจะคุยกับอาจารย์นะคะ ทุกวัน
อืม
นะคะ สามารถเข้ามาที่นะคะ Open Chat ค่ะ ลิงก์นะคะ อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ
อ่าอยู่ใต้คลิปนี้
ก็สามารถกดลิงก์นะคะแล้วก็เข้าไปร่วมกลุ่มได้
เป็นกลุ่ม คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะแต่ห้ามถามดวง
ค่ะ ค่ะ
กับห้ามยืมเงิน
อืม
นะที่เหลือคุยกันได้หมดนะครับ
คุยได้ทุกเรื่อง
ค่ะ
อ่าคุยได้ทุกเรื่องอ่าวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ